สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ กับหัวข้อใครคิดถึงคุณสุดหัวใจ มาดูกันนะ ว่า ใครเอ่ยที่กำลังคิดถึงคุณอย่างสุดหัวใจขนาดนั้นเลย รู้สึกถึง ธาตุดินกับธาตุลม นะคะ <coughs> หลักๆอ่ะเป็นธาตุดินกับธาตุลม มีธาตุไฟด้วย ธาตุดินโดยเฉพาะราศีมังกร แล้วก็ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็มีธาตุไฟเมษสิงห์ธนู <coughs> คนคนนี้ลักษณะของเขาเนี่ย เป็นคนที่ เขาเป็นคนที่ ดูภูมิฐาน ฐานะดี ฐานะมั่นคง บางคนมีครอบครัวแล้ว อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย ลูกติด ก็ได้ นะคะหรือว่า บางคนก็คือยังมีครอบครัวอยู่ในตอนนี้ <laughs> ยังมีครอบครัวอยู่ในตอนนี้ ยังไม่ได้เลิกลาอะไรอย่างนี้หรือบางทีคุณอาจจะเป็น ครอบครัวของเขาก็ได้นะอาจจะเป็นสามีหรือภรรยาเก่ากันอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ เป็นคนที่ เหมือนแบบ เขาก็มีความเป็นผู้ใหญ่นะ เอาจริงๆแล้วอะบางครั้งอะเขามีความเป็นผู้ใหญ่มีความคิดความอ่านอะไรดี แต่บางครั้งเขาก็เหมือนแบบเป็นคน ที่ ค่อนข้างที่จะรักอิสระ แล้วก็หวงความเป็นส่วนตัวของตัวเอง หวงชีวิต ที่เป็นอิสระของตัวเองอะ เขาไม่ชอบที่จะถูกกักขัง ไม่ชอบที่จะถูกบังคับ หรือว่าต้องอยู่ในกฎเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ย คือต่อให้ไม่ใช่ว่าเป็นการบังคับ แต่หรือว่า คือเราอาจจะไม่ได้แบบไปบังคับอะไรเขามากมายอะแต่ว่า เช่นนะ บางครั้งแบบแค่ถามว่า อยู่ไหน อยู่กับใคร อะไรแบบเนี้ย หรือว่าจะกลับบ้านกี่โมง แค่เนี้ยเขาก็รู้สึกอึดอัดละ เขาก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ทำไมจะต้องมาถามอะ จะไปไหน จะทำอะไร มันก็เรื่องของเขาไหม อะไรอย่างเงี้ย คือเขาไม่ชอบให้แบบใครมาวางกรอบ หรือว่ามากำหนดกฎเกณฑ์อะไร เกี่ยวกับเขาอะ เขาจะเป็นคนประมาณนี้นะคะ คือจะชอบแบบ ชอบทำอะไรด้วยตัวเองชอบมีอิสระ ไม่ชอบรายงานใคร ไม่ชอบให้ใครมาควบคุม ไม่ชอบให้ใครมาคอยตาม คอยถามนู่นถามนี่ แต่ว่า เขาเนี่ย ข้อดีของเขาก็มีเหมือนกัน ก็คือ ถ้าเวลาปกติแล้วอะ ถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องที่แบบว่า มาคอยถาม นู่นถามนี่เกี่ยวกับเขาแบบไปทำอะไรไปไหนกับใครอะไรอย่างเงี้ย แบบไม่ไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของเขามากไปอะ เขาก็จะเป็นคนที่ แบบดูแลคนอื่นดี ดูแล take care เอาใจใส่ แล้วก็ เป็นคนที่เหมือนแบบ พร้อมที่จะปกป้องคนอื่น พร้อมที่จะดูแลคนอื่น ถ้าเวลามีปัญหาอะไรเนี่ย คนคนนี้เขาจะบอกว่า จะเป็นประเภทที่แบบว่าออกหน้าแทน จะเป็นประเภทที่แบบปกป้อง หรือว่าเป็นคนที่ลงมือจัดการกับปัญหานั้นเอง เหมือนแบบเป้าหมายมีไว้พุ่งชน เขาจัดการเอง เขาจะเป็นคนที่ เหมือน เป็นคนที่ชอบที่จะ เป็นเสาหลักหรือว่าเป็นช้างเท้าหน้านะคะ แล้วก็ ถ้าเขาแบบ อยากได้อะไรหรือมีความ ต้องการอะไร คนคนนี้เขาก็จะแบบมี passion กับสิ่งสิ่งนั้น หรือว่ามีความมุ่งมั่น กับสิ่งที่เขาต้องการ สิ่งที่เขาปรารถนา แล้วเขาก็จะพยายามทำให้แบบ มันเป็นจริงให้ได้ เขาอาจจะแบบ มีความ คือผู้อ่านรู้สึกว่าคนคนนี้ภายนอกอะค่ะ เขาจะแบบดู ดีอะดูเหมือนเป็นคนที่คุมเกม คุมทุกอย่างได้หมดอะแต่ว่าภายในใจเขาลึกๆอะ มันมีอะไรที่มันสับสนอยู่อะ มันไม่ได้แบบว่า มันไม่ได้แบบเสถียร มันไม่ได้มั่นคง มันไม่ได้ดูแบบ มันไม่ได้ดูดีขนาดที่เราเห็นภาพ เข้าใจไหม คือภายนอกอะ เขาจะทำให้คนอื่นรู้สึกว่า เขาเป็นคนที่สามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ สถานการณ์อะไรปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ย เขาไม่หวั่น เขาไม่เกรง เขาแบบนิ่งเป็นหินผาเป็นภูเขา ลูกโตๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ภายในใจของเขาลึกๆอ่ะเขา ก็มีความกังวล มีความกลัว แล้วเขาก็จะแบบว่า ถ้าเขามีปัญหานะ เขาจะคิดของเขาอยู่คนเดียว เขาไม่บอกใครนะ เพราะว่าอย่างที่บอกอะว่าเขาอะเป็นคนที่ชอบที่จะเป็นคนจัดการ เป็นชอบที่จะเป็นคนแก้ปัญหาให้กับคนอื่น นึกถึง ธาตุไฟ ธาตุไฟนะคะ พวก ราศีสิงห์อะไรอย่างเงี้ย เขาจะชอบแบบ เอาทุกอย่าง มาเป็นเรื่องของตัวเอง เป็นคนที่ จัดการทุกอย่างเอง ต่อให้เขาแบบหาทางแก้อะไรไม่ได้ เขาก็จะไม่มาปรึกษาคุณ <laughs> เขาจะไม่บอกคุณ แต่เขาจะคิดของเขาอยู่คนเดียวอะ จนกว่าจะหาทางได้อะไรอย่างเงี้ย จะเป็นประมาณนั้นอะนอกจากแบบคุณจะ ต้องคอยสังเกตหรือว่าคอยตะล่อมถามเขาว่าแบบ มีอะไรให้ช่วยไหม หรือว่ามีปัญหาอะไรยังไงไหม แต่ก็อีกอะแหละ พอไปถามเขาเยอะๆ เขาก็ไม่ชอบอีกอะ ก็ยากเหมือนกันนะ ก็ยากอยู่นะ ขอดูลักษณะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหน่อยนะ บางคนเป็นสามีเป็นภรรยากัน เป็นครอบครัวกัน อาจจะเป็นสามีภรรยาเก่า หรือว่าตอนนี้ก็ยังเป็นสามีภรรยากันอยู่อะไรเงี้ยก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นแฟน เป็นคนรักกัน เป็นคนที่ คบหากัน มีความสัมพันธ์กัน ดูเป็นความสัมพันธ์จริงจังอะ ดูเป็นคนที่แบบคบหากันแบบจริงจัง หรือว่าคือไม่ใช่อารมณ์แบบว่า คนนี้รู้สึกยังไงกับฉันนะ เขาชอบฉันไหมนะ จะไม่ใช่ลักษณะนี้ แต่คนคนนี้ คุณจะต้องรู้ว่าเขาชัดเจน เขาชอบคุณชัดเจน เขาแสดงออกหรือว่าคุณกับเขามีความสัมพันธ์กันที่ชัดเจน คือถ้าเป็นคนคุยก็คือคุยกันจริงๆอะคุยกันจริงๆจังๆ แล้วต่างคนต่างรู้ว่าชอบกัน มีความรู้สึกดีๆให้กัน คุยกันเพื่อที่จะพัฒนาไปเป็นแฟนกันในอนาคต หรือ คุณสองคนอาจจะเป็นแฟนกันแล้วในตอนนี้ คือคบหากันจริงจังอะ มีสถานะอะค่ะ ไม่ใช่คนที่แบบว่า เอ๊ะ รู้สึกยังไงนะ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคนคนนี้เนี่ย คุณต้องรู้แหละว่าเขาเป็นใคร นะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์มันค่อนข้างชัดเจน หรือบางคู่ก็คือชัดเจนกว่านั้นก็คือเป็นสามีเป็นภรรยาของคุณนั่นแหละ อาจจะเป็นสามีภรรยาเก่าก็ได้ หรือเป็นสามีภรรยาปัจจุบันก็ได้เหมือนกัน นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นการอ่านไพ่แบบ general reading เนาะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนก็ได้นะคะ ทีนี้ เขาคิดถึงคุณเนี่ย ทำไมเขาคิดถึงคุณสุดหัวใจ ขอดูหน่อยนะ คิดถึงแบบไหน คิดถึงเรื่องอะไร ไพ่จะบอกไหม คิดถึงคุณเรื่องอะไร น่าจะเป็นแฟนเก่า เป็นคนรักเก่า สามีภรรยาเก่า อะไรอย่างเงี้ยนะ คนที่แบบ เคยแบบคบหากันจริงๆจังๆอ่ะ หรือว่า ถ้าตอนนี้ยังไม่เลิกกันก็คืออาจจะแบบห่างๆกัน หรือไม่ค่อยได้คุยกัน เขาคิดถึงคุณมากๆ คิดถึงที่สุด คิดถึงจริงๆ เพราะว่าคุณคือที่สุดของเขาแล้ว คิดถึงแบบเครียด คิดมาก แล้วก็แบบอยากสื่อสารนะคะ อยากติดต่อ อยากสื่อสาร แต่ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ คือ กำลังจดจดจ้องจ้องอ่ะกำลังแบบคิดว่าจะทำยังไงดีว่าถึงจะแบบ เข้าไปคุยกับคุณได้เขาอาจจะทำผิดอะไรกับคุณสักอย่างหนึ่งนะดูจากลักษณะนิสัยส่วนตัวของเขาแล้วอ่ะอาจจะมีเรื่องอะไรที่ทำให้คุณไม่พอใจก็ได้นะอาจจะมีปากเสียงอะไรกัน แล้วมันอยู่ในช่วงที่แบบว่าคิดถึงอ่ะคิดถึงแบบคิดมากด้วยนะคิดถึงแบบเครียดด้วยนะ คิดถึงแบบอยากไปหา อยากไปขอโทษอยากไปง้ออยากไปขอคืนดีอยากกลับเข้ามาในชีวิตอยากมีคุณอยู่ในชีวิตอยากอยู่ข้างๆคุณอยากให้คุณรู้ว่าเขารักคุณมากแค่ไหนเขารักคุณแบบที่สุดรักคุณคนเดียวอะไรแบบเนี้ยคือ ในใจเขาแบบมันมีแต่แบบ มีแต่ความรู้สึกรักมีแต่ความรู้สึกดีๆให้กับคุณอะ แล้ว คืออยากพูดคุยนะแต่เหมือนไม่กล้า อยากคุย อยากติดต่ออยากมีการสื่อสาร บางคนรอให้คุณติดต่อไปด้วย แทนที่ตัวเองจะเป็นคนติดต่อมาเอง แต่บางคนเหมือนแบบ รอคอยอะ อยากคุยนะแต่ไม่กล้า รอให้คุณติดต่อไปเองหรือไม่นะ หรือไม่ก็รอจังหวะดีๆแล้วแบบทักไปแบบเนียนๆนะคะทักไปเหมือนแบบ เช่น อาจจะหาข้ออ้างอะไรเพื่อคุยกับคุณน่ะแต่ไม่ได้ทักไปแบบ เพื่อมาขอโทษหรือเข้ามาขอคืนดีอะไรแบบนี้นะแต่จะแบบคุยเรื่องอื่นไปเลยอะ อารมณ์ประมาณนั้นคือถ้าเขาจะทักไปหรือถ้าเขาจะติดต่อหาคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ เหมือนรอจังหวะโอกาส แล้วการที่ ช่วงเวลาที่ห่างๆกันไปหรือว่า ไม่มีคุณอยู่ด้วยเนี่ยเขาคิดถึงคุณมากๆอย่างที่บอกอะตามหัวข้อเลยคิดถึงสุดหัวใจเลย เรายิ่งแบบอยู่คนเดียวโดดเดี่ยว alone เนี่ย ยิ่งชัดเจนในใจเลยว่าไม่มีใครไม่มีใครแล้วแทนที่คุณได้ คุณคือคนเดียวเท่านั้นอะไรอย่างนี้ แล้วก็กลัวด้วยนะกลัวจะเสียคุณไปอ่ะ กลัวคุณจะไม่รักกลัวคุณจะโกรธกลัวคุณจะเกลียด อารมณ์ประมาณนั้นนะคะโอเค ก็ประมาณนี้นะคนที่คิดถึงคุณสุดหัวใจ ถ้าจะถามว่าแล้วเขาจะติดต่อมาไหมผู้อ่านคิดว่านะก็อย่างที่บอกนั่นแหละถ้าเขาจะติดต่อมาเขาก็จะแบบต้องรอจังหวะเวลาหาโอกาสหาเรื่องก่อนต้องหาเรื่องก่อน เรื่องอื่นเรื่องอะไรก็ได้ เพื่อที่จะเข้าไปคุยกับคุณ แบบเข้าไปคุยแบบเนียนๆทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือไม่ก็อีกกรณีหนึ่งก็คือรอให้คุณเป็นฝ่ายติดต่อเข้าไปอะ ถ้าคุณติดต่อเขาไปก็คือแบบใจฟูเลยนะ หมายถึงเขาอะ เขาใจฟูเลยนะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ